นัดชี้ชะตา การพบกันครั้งนี้ไม่ใช่แค่การชิงเหรียญทองแดง แต่คือการพิสูจน์ศักดิ์ศรีของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในการแข่งขันรายการเอเชียนยูธเกม ใครจะได้เหรียญติดมือกลับบ้าน มาฟังการวิเคราะห์ก่อนเกมกัน ทัพสาวไทยเหลือนัดสุดท้ายแล้วนะคะที่จะคว้าเหรียญกลับบ้าน จะทำได้ไหม มาวิเคราะห์คู่แข่งของสาวไทยกันค่ะ หลังจากที่ทัพสาวไทยนะคะ แพ้แบบน่าเสียดายแพ้แบบราบคาบไปหมดเลยในการเจอกับอินโดนีเซีย แพ้ไปสามเซตรวดนะคะทำให้ทัพสาวไทยเนี่ยต้องตกไปชิงเหรียญทองแดงนะคะ อีกคู่หนึ่งนึงก็คือฟิลิปปินส์เนี่ยแข่งกับอิหร่าน ฟิลิปปินส์ก็แพ้อิหร่านเหมือนกันนะคะทำให้คู่แข่งของสาวไทย ในการชิงเหรียญทองแดงวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยไทยเจอกับฟิลิปปินส์นะคะ ถามว่าเรากลัวฟิลิปปินส์ไหม ก็ไม่ได้กลัว แต่ก็ห้ามประมาทเด็ดขาด ทำไมถึงบอกว่าไม่กลัว เพราะสาวไทยเจอฟิลิปปินส์มาแล้วค่ะ ในการแข่งขันรายการนี้แหละ กว่าจะเข้ามาสู่รอบเนี้ย ไทยเจอฟิลิปปินส์มาแล้ว และไทยก็เอาชนะฟิลิปปินส์มาได้แบบ สามต่อศูนย์ เซต ดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้สถิติต่างๆ ที่เราเคยทำกับฟิลิปปินส์มาได้เนี่ยมันน่าจะเดินไปสู่เส้นทางที่เราควรจะวางไว้ได้อย่างถูกต้อง มันควรจะเป็นไปตามเป้าหมายในสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นอย่าพลิกเด็ดขาด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขอพูดเป็นกลางหน่อยว่าการแข่งขันก็มีแพ้มีชนะ ยังไงถ้าไม่แพ้มันก็ต้องชนะแหละค่ะทุกคน แต่อย่างที่บอกไง สถิติที่เราแข่งกับฟิลิปปินส์มาในเกมนี้แหละ ในรายการนี้แหละ เราชนะฟิลิปปินส์ค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องชนะฟิลิปปินส์เหมือนเดิม นึกออกไหมคะ ถามว่าพละกำลังของเรากับฟิลิปปินส์เนี่ย มันเหมือนอะไรกันไหม ใครมากกว่ากัน ใครน้อยกว่ากัน แข่งใกล้กันค่ะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด มีวันพักเหมือนกันหมด ช่วงเวลาพักคล้ายกันหมด ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย อยู่ที่หน้างานและว่าพละกำลังของสาวไทยในการแข่งขันที่จะคว้าเหรียญทองแดงเนี่ย มันมีมากน้อยแค่ไหน แอดเชื่อนะคะว่าฟิลิปปินส์ก็อยากได้เหรียญกลับบ้านเช่นกัน การที่ชิงเหรียญทองแดงแบบนี้แอดก็ไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีทีมใดทีมหนึ่งที่ไม่ได้เหรียญกลับบ้านเลย ดังนั้นเหมือนเป็นนัดสุดท้ายเลยค่ะของทั้งสองทีม ทั้งฟิลิปปินส์และไทย คือต้องคว้าเหรียญกลับบ้านให้ได้ รุ่นนี้เป็นรุ่นน้องนะคะที่แข่งขันรายการเอเชียนยูธเกมนะคะ เหมือนเป็นรุ่นทดลองและกันค่ะ เพราะว่าการแข่งขันซีเกมนี่เราก็แบ่งสายไปเจอกับฟิลิปปินส์รุ่นใหญ่เหมือนกันนะคะ จะอยู่ในฟิลิปปินส์เหมือนกัน ในเรื่องของกองเชียร์นะคะ สิ่งที่แอดเห็นในการแข่งขันทีมฟิลิปปินส์เนี่ย กองเชียร์ของฟิลิปปินส์ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ประเด็นก็คือกองเชียร์ไทยก็เยอะเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยใครอยู่บาเรน ใครเชียร์สาวไทยอยู่ ฟังคลิปนี้อย่าลืมไปเชียร์ทัพสาวไทยที่สนามนะคะ ให้กองเชียร์ไทยเนี่ยมันดังมากกว่ากองเชียร์ฟิลิปปินส์เลยค่ะ รูปแบบการเล่นของฟิลิปปินส์กับไทยนี่ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ แทบจะคล้ายๆกันเลย ดูแล้วทั้งฝั่งฟิลิปปินส์เนี่ยตัวเล็กกว่าทีมชาติไทยด้วยซ้ำแต่ความที่เขาตัวเล็กเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่เนี่ยเขาเคลื่อนตัวได้ค่อนข้างดี ที่สำคัญฟิลิปปินส์โดดสูงมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ทัพสาวไทยต้องระวังพอสมควร พูดทุกปีนะคะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเราประมาทเขาไม่ได้เลยทั้งรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่ เพราะอะไร เพราะว่าการแข่งขันในประเทศของฟิลิปปินส์เนี่ยค่อนข้างที่จะพัฒนาไปไกลมาก ลีกในประเทศนี่พัฒนาไปแบบก้าวกระโดดมากๆ คว้านักกีฬาต่างชาติ คว้านักกีฬาระดับโลกเข้ามาร่วมการแข่งขันค่อนข้างเยอะ กองเชียร์ของฟิลิปปินส์ให้การต้อนรับแล้วก็ให้ความสนใจในการแข่งขันวอลเลย์บอลในประเทศค่อนข้างเยอะนะคะทำให้มันก็มีสปอนเซอร์อุดหนุน support ต่างๆ ทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่เยอะมาก ยิ่งถ้าพูดถึงรุ่นใหญ่ฟิลิปปินส์นะคะ น่ากลัวมากๆ แต่ถ้ามาพูดถึงรุ่นนี้รุ่นที่เป็น L Lance รุ่นเล็กอะนะคะ แอดก็ยังเชื่อว่าทัพสาวไทยรุ่นแคบหมู รุ่นน้องไอซ์เนี่ยเอาอยู่ เพราะว่าเราชนะเขามาแล้วไง คือชนะไปแบบเออสามต่อศูนย์เซตอะยังไงเราก็มีโอกาสชนะเขาค่อนข้างสูงนะคะ ในด้านของโค้ชนะคะ โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคก็โดนค่อนข้างเยอะนะคะ ในการคุมทีมชุดนี้นะคะ เดี๋ยวก็มีชม เดี๋ยวก็มีฉะนะคะ อย่างที่บอกค่ะ รอดูในแมตช์ชิงเหรียญทองแดงนะคะ ว่าสุดท้ายเนี่ยเป้าหมายเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างที่ทัพสาวไทยคาดไว้หรือไม่ เป็นไปอย่างที่สมาคมคาดไว้หรือไม่ ถึงแม้ว่าเราจะชนะมาหลายแมตช์ชนะจีนมาแล้วชนะเกาหลีใต้มาแล้วชนะฟิลิปปินส์มาแล้วชนะชนีไต้เป่มาแล้ว แต่ประเด็นคือการที่เราได้เหรียญกลับบ้านแอดว่ามันคือเป้าหมายที่สูงที่สุดในปลายทางนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าต้นมันดีและปลายทางมันไม่ดี แอดก็มองว่ามันก็ไม่น่าจะสอดคล้องกันนะคะ ก็รอลุ้นกันต่อไปค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ ทัพสาวไทยจะแข่งขันกับฟิลิปปินส์ค่ะ ขอให้ปลายทางมันเป็นปลายทางที่สวยงามจริง ๆ แบบที่แฟนๆวอลเลย์บอลไทยตั้งเป้าไว้ก็คือได้เหรียญทองแดงกลับบ้าน แฟนๆ คะคิดเห็นอย่างไรคะ ทัพสาวไทยจะเอาชนะฟิลิปปินส์คว้าเหรียญทองแดงกลับบ้านมาสู่ประเทศไทยได้หรือไม่ แอดให้ได้ความสำคัญกับชุดนี้นะคะ เพราะเป็นชุดที่จะติดต่อกับทัพสาวไทยชุดใหญ่เป็นชุดต่อเนื่องเลยค่ะทุกคน ดังนั้นรอลุ้นกันต่อไปนะคะ การถ่ายทอดสดเนี่ยถ่ายทอดสดทั้งสเตเดียมไทยนะคะ ทางการทางช่อง YouTube Stadium ไทย ผู้บรรยายหัวเป้งๆทางนั้นนะคะ รวมไปถึงถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube Asian Youth Games สองพันยี่สิบห้า ด้วย เลือกดูตามใจชอบและแอดจะแปะไว้ให้นะคะ คิดว่าจะชนะไหมคะ เราจะได้เหรียญไหมคะ โค้ชยะจะแก้เกมได้ถูกต้องมาสุดท้ายนี้ <sighs> ถอนหายใจเฮือกใหญ่พร้อมพูดพร้อมกันว่าสู้ๆเลยกันนะคะ สาวไทยสู้ๆนะคะ โค้ชยะ